วงความที่ทำอยู่ในให้ไอ้รับพรจากใครเสียจากใจวันนี้เราจะเช็ดมาห่วงเวลาที่น้องเวทีที่เคยประมวลให้ประมวลพระเจ้ามานี้ให้ยืนใต้หน้าเวทีเพื่อ เอฟ ซี ที่ตั้งตารอ วันต่อวันศุกร์วันเสาร์วันเสาร์วันศุกร์วันเสาร์จากที่รักใจเอาดำดำเล่นมาส่งกันมาเช็ดน้อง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 ตะเวนหายไปตัวทิศตกอาทิตย์นี้ไปเวลาในกลั้นน้ำตาออกมาเลย ออกมา เลย Thank you.
ส่งงานต่อหน้าที สุดสายใหญ่เพชรบ้านแพง
สองนาทีกับมีแห้งจ้า อยากกอดอายอีกสองนาทีอยากกอดแค่นี้กายคนมีเจ้าของไว้มาให้กอดเลยนะพนมเนื้อทองถึงว่าได้มาครองแต่มากอดน้องจากสองนาที กอดนวลน้องยานคนเห็นน้องน้องมันเป็นคนมาที่หลังของพี่ เป็นปีที่แล้วน้องก็ยังหาให้ความปากดีอยากกอดจากสองนาทีได้กอดแค่นี้ยังดีใจ แต่เวลามาหาน้องบ้างก็ต้องมาหาไอ้หน้าน้องก็มีแรงไปมาบอกว่าต้องต้องมาเดินกันไปเงี้ยเป็นถึงน้องรักอายอย่างแห้งแต่น้องบอกกล้าแย่งใคร อยากกอดอายจากสองนาทีอยากกอดแค่เนี้ยให้มีเวลาบ้างไหมถ้าได้กอดพี่แค่สองนาทีก็มีแห่งใจเลยมาให้กอดได้ไหมน้องอยากกอดอายสักสองนาที ขอเสียงคนอยากมีแห้งนะจ๊ะ เอา ไม่สนิทดีกว่า แต่เวลามาหาน้องบ้างก็ต้องมาหาแค่หน้าน้อง
ไม่เห็นมีติดเลย
ไว้มาของวันต้องต้องมาเดินกันมาเยี่ยมกัน
ค่อยถ่ายไม่ติดไหม
ถึงน้องรักอายอย่างแห้ง
ค่อยถ่ายไปไม่ติดเลยล่ะ
แย่งกันมีใจ
ค่อยถ่ายทุกวันไหม
อยากกอดอายสักสองนาทีอยากกอดแค่เนี้ยให้มีเวลาบ้างไหม ได้กอดพี่แค่สองนาทีก็มีแห่งใจเลยไม่กอดได้ไหมน้องอยากกอดอายสองนาทีเลยไม่กอดได้ไหมน้องอยากกอดอายสักสองนาที
ขอบพระคุณทุกกำลังใจเด้อ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณทุกๆความหักความแพง มาลัยน้ำใจ ครับที่แฟนๆเป็นกำลังใจให้กับทุกๆศิลปิน วันนี้ขอบคุณไปยัง เจ้าหน้าที่ตำรวจครับผมท่านผู้กำกับท่านรองผู้กำกับจากอำเภอ กันทรารม ที่มาดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อย ขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งนะครับ เอา แต่เวลาส่งมาพระควรครับผมจากนี้ผู้อยู่ขอให้มีชัยเด้อ ผู้ไปขอให้มีโชค ขอให้แฟนๆครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง มีแต่ความสุขความเจริญ เดินทางไปไหนมาไหนขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน คิดเงินขอให้เป็นเงิน ขอบคุณคุณกิ๊กคุณติ๊กภูบดินทร์นะครับเจ้าของงานเพลงอ้อยกอดผู้ยอรวยครับขอบคุณครูมากนะครับ วันนี้เป็นกำลังใจ อ่ะเดินทางกลับบ้านครับผมโดยสวัสดิภาพ สำหรับการแสดงเวทีสมัยเพชรบ้านแพงครับสำหรับคืนนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ดูแล้วค่ะมาเดินทางต่อไป สุรินทร์นะคะอำเภอ รัตนบุรีนะคะ ป้าลงไหนบ่เนาะ ล้านวิวตินี่
ปาดจะก็ได้แบ่งพันบอก
ครบล้านแล้วติครบล้านแล้วติลูก
สวัสดีครับ ครบแล้วครับ
คำเก็บคำ เก็บคำ
เก็บข้าวพอใส่กระเป๋า
พ่อห่อกระเป๋าค่ะ
สี่ปีสี่ปีหนึ่งล้านวิวโอ้ยสี่เดือน
ได้ล้าน ได้ล้านวิวแล้วค่ะ ล้านวิวแล้วค่ะจักเดือนก็
สี่เดือนครับ
โอเคแล้วก็จะไปเรื่อยๆดอกแล้วก็จะไปเรื่อยๆ
ยินดีด้วยแปดล้านวิว
อืม
กับว่าแข็งนะบอก
อืม
โมเมน
ยินดีด้วยหนึ่งล้านวิว
อืม
ฉลองเอ่อ
เพลงหยังค่ะ
หนึ่งล้านวิว
อืม
อยากอายลูกนะฉลองหนึ่งล้านวิว
เจ้าของของพ่อเลยสนะ
เดี๋ยว
หอบขั้น
เดี๋ยวก็ดังเดี๋ยวก็ดังคือพ่อ
หอบ
หอบแล้วก็เอาเอาเอาดีๆเอาเอา
ดอกอืมอืมอืม
หอบคำพอโอ้
<laughs> ออกกับแม่
เก็บคำพอห่อใส่ถุงปุ๋ยนะครับ
ขอบคุณ
ครบล้านวิวค่ะ
เก็บคำพอห่อใส่เหล่าขาวออย
อืม
เก็บคำพอห่อใส่กระเป๋านะครับ
เวลาครบล้านแล้วค่ะของลูกมะนะเลย้ค่ะ
หนึ่งล้านวิวแล ว ความพยายามนะครับ
เพลงเพลงเพลงสุดแรกครับ
อยากฟังซิงเกิลใหม่อยู่ได้ซิงเกิลที่เป็นเป็นตัวของเขาอีหลี จะรอฟัง
ผลงานเพลงนี้ไง
อืม
อะไร
จะนานกี่ปีมานะคนนี้ยังเป็นคนเก่า เคยเอา
คนที่แลแลเท่าเท่าหอดยามเมื่อเศร้าน้ำกับบ่อาบ เจ๊แป้งไข่ตะบ้อบ้า
เออ
อันนี้เพลงผู้ใด
เออเพลงน้องมานะ
แต่งมา
อืมค่ะมันหลายๆ
อ่ะ
บอกบางเมื่อกี้นี่แหม่
แต่งให้เจ้าของแต่งให้พ่อนำ
พูด
อาทิตย์เจ้าเบื่อลูกผมแม่นบ่
ใช่ไม่พูดเลย ไม่พูดก็ไม่มีคนดู
อืม
อืมบ่บ่
อืม
แต่ผมก็ไม่ค่อยพูดเหมือนกัน
นั่นแหละค่ะ เพลง
ปล่อยยังหายแล้ว
เพลงแรกของลูกมานะค่ะ
ฮะ
เก็บคำพ่อห่อ
พอไม่ยัง
เออไม่เบื่อ
เพลงอะไรนะ
กระเป๋าค่ะ เก็บคำพ่อห่อกระเป๋าเพลงเพลงแรกของลูกมานะค่ะ
อ่าเก็บคำพ่อ
คือคำพ่อ
แพทย์แล้วตอนนี้แพทย์
ห่อกระเป๋าค่ะ สำเร็จฉลอง หนึ่ง ล้านวิวค่ะ
เดี๋ยวของพ่อสิสุกแล้ว
ของพ่อประสุกจักเทีย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้
อ่ะ ไม่ทำไมได้น้อยอ่ะโอ้โหน้องนะได้เยอะจังเลย
พ่อประสุกจักเทียเออ
เดี๋ยวนี้เป็นยัง
ไม่สุกสักทีเดี๋ยวนี้ มาอะไร
ของพ่อน่ะเต็มแล้ว
บ่มยังไงก็บ่มไม่ขึ้นเลย
ของพ่อน่ะเต็มแล้วนี่เขาเขากำลังสร้างเนื้อสร้างตูนแม่
พ่อก็อยากสั่งเงินตอนนี้พ่อ
สร้างแล้วของพ่อน่ะ
อืม อืม
น้องมาน่ะยังบ่ได้เฝ้าอยู่
เก็บคำพ่อห่อกระเป๋านะคะ ครบล้านวิวแล้วค่ะ ของลูกมานะค่ะ อืม
มันในหอนห้างลงที่ต้องหลังคาหมดตัว
อืม อืม
ก็จะไม่เอาเขาไปสำรองอันบัดด้ามบักเฒ่าบัดแก่เนี่ยบ่
มันสีร่องไปโพ คนนั้นเป็นสีแก้วของเขาอีกอยู่
เออ
แต่แต่แต่วัดวัดมาลัยน้อยลงนะ เดี๋ยวแฟนคลับเขามาเองมาที มาทีก็หลายแสนเดี๋ยวก็มา อ่ะเดี๋ยวก็มา
แม่แม่
พอวัดนี่ทีละเป็นล้านพอวัด
โอกาส
อ่า มานะ
น้องมานะก็เหมือนกันเนาะให้ทีละเป็นล้านเนาะ
อืมอะไรไปนะ
วันที่สิบเอ็ดเนี่ยจะครบหนึ่งปีนะเนี่ยสิบเอ็ดมีนาหนึ่งปีที่เข้ามาอยู่วงสาวน้อย
เราต้อง ไปไลฟ์ด้วยกันแล้ว
เจ็ดนะ
ใช่วันแรกวันที่จับ จับไมค์สาวน้อยเพชรบ้านแพงวันที่สิบเอ็ดมีนา
เดี๋ยว เดี๋ยวไปไลฟ์ด้วยกัน
อืม
เนาะ
เดี๋ยวไปไลฟ์ด้วยกัน
เจ็ดวัดนี่ขายดีเลย
วันอันวัน
นี่แหละค่ะเก็บคำ
ครบรอบหนึ่งปีที่มา
วันที่สิบเอ็ดสิบสองนั่นจะมาอะไรสดเนาะพอของไม่คือวันที่สิบสองมันบ่
พ่อห่อกระเป๋าครบล้านวิวแล้วนะคะ
สิบสองแล้วมันพูดมันจึงเด้งขึ้นบ่
เอาแค่นี้ก่อนค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อค่ะ
หิวอันว่าเป็นยังไงอันหิวเลยนี่
สัมภาษณ์ลูกมะนาวเรียบร้อยแล้วค่ะ เพลง คำพ่อห่อใส่กระเป๋าเดินทางต่อเก็บของกันค่ะ
คนตาแล้ว
ขอบคุณค่ะ